สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้า วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบสามตัวของอาจารย์วันชัยนะครับ ผมได้แนวทางงวดเก่าของอาจารย์มาด้วยทุกท่านใบฝั่งทางซ้าย เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สอง สาม สี่ ก็มาสองตัวนะครับ สองกับสามเข้าหลักร้อยกับเข้าหลักหน่วยนะครับ หวยออกสามเก้าสอง ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ หนึ่งทับเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์วันชัยคำนวณได้สาม สี่ ห้านะครับสาม สี่ ห้า เด่นบนเลขเด่นแบบสามตัวถูกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบน เลขเด่นแบบสี่ตัวนะครับสองสูตรของแอดฝน งวดที่ผ่านมาสูตรที่หนึ่งใบฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของแอดฝนเข้าอยู่นะครับมีเลขสามทุกท่านเข้าหลักร้อย ส่วนสูตรที่สอง งวดก่อนหลุดไปนะครับ สำหรับงวดใหม่ครับสูตรหนึ่งคำนวณได้สี่ห้าหกเจ็ด สูตรสองคำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งสี่ ไม่มีตัวตรงนะครับจับมัดรวมได้แนวทางคู่สลับด้านบนตามที่เห็นครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียว สูตรคำนวณของ Jnet นะครับงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของ J ผมก็ลงให้นะครับไปฝั่งทางซ้าย J คำนวณได้เลขสอง สองก็เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออกสามเก้าสอง งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ J คำนวณได้เลขหกถูกทัน ก็มาลุ้นกันนะครับ หกจะมาไหม แนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียว ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดเจนะครับใบนี้เป็นสูตรสอนอบนนะครับมัดรวม ได้ข้อมูลชุดสองตัวตามที่เห็นนะครับ มัดแล้วก็จะได้ สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ หก แปด หก เก้า หก ศูนย์ แล้วก็ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ ทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสอนอล่างนะครับเลขเด่นแบบสามตัว สูตรนี้ของแอดเจงวดก่อน คำนวณได้ห้า หก เจ็ดนะครับก็จะมีเลขหก เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออกศูนย์ หก สำหรับงวดใหม่แอดเจคำนวณได้สี่ ห้า หกนะครับทุกท่านสี่ ห้า หก มาต่อกันที่แนวทางของแอดศรีสะเกษกันเองใบนี้เป็นแนวทางเด่นสองตัวเหนือใต้นะครับ เป็นสูตรใหม่ทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ครับแอดศรีสะเกษกันเองคำนวณได้หกกับสามนะครับหกกับสาม ตามนี้นะครับ แนวทางเด่นสองตัวเหนือใต้สูตรใหม่ ยังอยู่กันที่แนวทางของอาศรีสะเกษกันเองนะครับใบนี้สูตรคำนวณร้อยบน งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สาม เจ็ด แปด เก้า มีเลขสามนะครับเข้าหลักร้อยเพื่อออกสาม เก้า สอง งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับมีเลขสาม งวดที่ออกสาม ห้า สองทุกท่าน สองงวดหลังสุดเข้านะครับ สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สาม ห้า หก เก้านะครับ สาม ห้า หก เก้า แนวทางหลักร้อยบน รวมแนวทางของอาจารย์ ให้ด้วยกันเลยนะครับทุกท่านมีสี่ข้อมูลมีสี่แนวทางด้วยกันนะครับ บนฝั่งทางซ้ายเด่นตัวเดียว คำนวณได้เลขสี่ทุกท่านได้เลขสี่ หลักร้อยก็คือใบเมื่อสักครู่นะครับได้สาม ห้า หก เก้า ต่อมาก็ด้านล่างนะครับฝั่งทางซ้ายเป็นข้อมูลชุดสองตัวอาจารย์ ลงงวดแรกนะครับสูตรใหม่ ก็จะมีสาม สาม สี่ สี่ สาม สี่ สี่ สาม สี่ แปด แปด สี่ สาม แปดแล้วก็แปด สาม อีกชุดหนึ่งของอาจารย์นะครับใบนี้ คำนวณได้สาม สาม สาม สี่ สี่ สามแล้วก็สี่ สี่ทุกท่าน แนวทางของอาศรีสะเกษกันเองนะครับ มาต่อกันที่แนวทางสิบบนนะครับเลขเด็ดแบบหกตัวของอัชวโรจน์ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มาต่อกันที่แนวทางเด่นสนบนนะครับเลขเด่นสี่ตัวของอาจารย์เกษม เจ้าของข้อมูลคำนวณได้หนึ่ง สอง หก เจ็ดทุกท่านหนึ่ง สอง หก เจ็ด แล้วก็มีชุดสองตัวที่มาเป็นแนวทางเบื้องต้นด้วยนะครับอยู่ด้านล่าง ใครชอบก็แคปหน้าจอไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับ ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณทุกท่านพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างนะครับเลขเด่นแบบสี่ตัวของแอดเณรแก้ว งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์มาสองตัวเลยนะครับ มีหกกับมีศูนย์ หวยออกศูนย์หก สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ เจ็ดห้าสามหนึ่งทุกท่านเจ็ดห้าสามหนึ่ง ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างนะครับเลขเด่นแบบสามตัวของอาเซนมี งวดที่ผ่านมาอยู่ด้านล่างสุดนะครับสิบหกมิถุนายน สูตรคำนวณของอาเซนมีหลุดไปนะครับไม่มีศูนย์ไม่มีหกครับ คำนวณได้สาม สี่ ห้า ทางเดินเลขก็ตามที่เห็นนะครับมีเข้ามีหลุด งวดใหม่ใบนี้ทุกท่าน หนึ่งกรกฎาคมเด่นล่างอาเซนมีคำนวณได้เจ็ด แปด เก้านะครับเจ็ด แปด เก้า มาต่อกันที่ข้อมูล สูตรล่างมัดรวมนะครับของแอดหยกครุฑ สูตรก็อยู่ด้านล่างสุดนะครับ ส่วนที่อาจารย์มัดก็ อยู่ในส่วนตรงนี้ทุกท่านทั้งหมดก็ยี่สิบห้าชุดนะครับ ใครชอบรูปแบบนี้ก็ ไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นชุดบนนะครับงวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้ทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์มัดแล้วได้เก้าสองตรงๆนะครับ งวดก่อนหน้านั้นก็มีห้าสอง งวดที่ออกสามห้าสอง สองงวดหลังสุดเข้านะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ ตามนี้นะครับแนวทาง คู่ ล่างแล้วก็ชุดบนนะครับชุดบนแล้วก็ชุดล่างของแอดหยกครุฑ มาต่อกันที่แนวทางของแอดคนป สี่ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายข้อมูลด้านบนของอาจารย์เข้าทั้ง สามตัวแล้วก็สองตัวนะครับ สามตัวของอาจารย์คำนวณได้สาม สอง เก้า แล้วก็สองตัวมีสอง เก้าทุกท่าน มาตัวกลับนะครับหวยออกสาม เก้า สอง ศูนย์ หก ข้อมูลล่างของอาจารย์นี่หลุดนะครับทุกท่านไม่มีศูนย์ หก สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือนะครับเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน จัดไปทุกท่าน สามตัวของอาจารย์คำนวณได้สามชุดนะครับได้สอง เจ็ด ห้า สาม ห้า เจ็ด แล้วก็ห้า แปด สาม สองตัวอยู่ตรงนี้นะครับ สองตัวมีสอง เจ็ด เจ็ด ห้า สาม ห้า สาม เจ็ด ห้า แปด แปด สาม สังเกตให้ดีจะมีชุดที่ขีดเส้นใต้เน้นมาให้เพิ่มเติม ข้อมูลด้านล่างอยู่ส่วนด้านล่างเลยนะครับ ตัวเด่นคำนวณได้สามกับเก้าเด่นสุดเป็นจะเป็นเลขสาม ชุดสองตัวของอาจารย์ที่คำนวณได้นะครับมีสาม สี่ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง เก้า สาม เก้า แปดแล้วก็เก้า เจ็ด เน้นไปที่สาม สี่ เก้า สามแล้วก็เก้า แปดนะครับ อีกหนึ่งข้อมูลของอาจารย์ก็จะเป็นแนวทางเลขตารางนะครับมีชุดที่จับมาให้เพิ่มเติม งวดที่ผ่านมาก็คือใบตรงกลาง แนวทางของอาจารย์จับเข้าอยู่นะครับทุกท่าน สามตัวชุดบนนี้ได้สอง เก้า สามนะครับแล้วก็มีสอง เก้ามาเป็นตัวกลับ งวดก่อนหน้านั้นตัดแล้วได้สอง ห้านะครับ สอง ห้าก็ไปด้านบนเข้าตัวกลับงวดที่ออกสาม ห้า สอง งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ เลขในตารางของอาจารย์ด้านบนได้สาม ศูนย์ เจ็ด ตรงกลางได้สี่ข้างล่างได้หนึ่ง แปด ห้า สูตร วันอังคารของอาจารย์นะครับ ส่วนชุดที่จับให้นะครับด้านบนได้ห้า สี่ สามทุกท่าน ห้า สี่ สาม สองตัวก็มีห้า สี่ ห้า สามแล้วก็สี่ สาม ส่วนชุดด้านล่างนะครับได้สี่ แปด เจ็ด สองตัวมีสี่ แปด สี่ เจ็ดแล้วก็แปด เจ็ด แนวทางของแอดคนป สี่จับให้ ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขไม่น่าวางหลักสิบบนนะครับของแอดชนะพล งวดที่ผ่านมาคำนวณได้หนึ่งกับเจ็ด ก็ผ่านนะครับหลักสิบเป็นเลขเก้า สำหรับงวดใหม่ครับแอดชนะพลคำนวณได้เก้ากับแปดทุกท่าน ไม่น่าวางหลักสิบบนนะครับ ต่อมาก็ไม่น่าวางหลักหน่วยบนทุกท่านงวดที่ผ่านมาคำนวณได้หนึ่งกับสาม ก็ผ่านนะครับหลักหน่วยเป็นเลขสอง สำหรับงวดใหม่ครับ นัชนะพลคำนวณได้สามกับศูนย์ทุกท่านสามกับศูนย์ ไม่น่ามาหลักหน่วยบน ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆข้อมูลเลยครับ